เฮ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หน้าห้องช่างที่ปิดอยู่อะห้องแรกอะ
ใช่เหรอ
มั้ง
ใช่ใช่ผมเห็นด้านแถวนั้นแหละไม่ห้องช่างไหนก็ห้องอ่ะมันเกิดอยู่แถวนั้นอ่ะอุ้ย
อุ้ย <laughs>
อุ้ยอุ้ยเราอุ้ยทุกคนเลยเสียงมันเลย
อ่ะ
แต่
สไนกาก
โอ้ยนี่ไง
สไนกาก
หัวแต่ นี่ไงสไนกากกากก็เชียแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สไนกาก
เอ้ย กูหลบหรือว่าจะไม่โดน แหม่
โอ้เนมกดมอสด้วยนะ600 เมตร
โอ้ โอ้ แม่โดน แมนยิงไม่หยุดเลยอ่ะไอ้ก๊อตมอสอ่ะมันยิงบาเลตมาไม่หยุดเลย
ดีนะกูไม่ได้ชาร์จใครอ่ะไม่ได้ใส่แม็กเนี้ย
ใครเขายิงสไนมาตรงนี้
เอาเปล่าโอ้เอ้า
ไอ้ก๊อตมอสไงที่มันยิงเนี่ยยิงมาหาผม
เยี่ยบัดเดียวหลับเลย
เลือดเหลือสาม
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูเล่นเลยเยอะ
ฮิฮิ500 บาท
หลับเลย
ปวดหัว
เออ